ซึ่งวันนี้นะคะแพทก็ได้กลับมาทำโปรแกรม Liver Detox ครั้งที่ 3 แล้วค่ะ ซึ่งหลังจากทำแล้วนะคะ สิ่งที่แพทเห็นเลยนะคะ เราต้องกลับมาทำซ้ำเนี่ย ก็คือแพทสามารถใช้ชีวิตได้ค่อนข้างปกติทั้งผิวทั้งร่างกายรวมถึงลำไส้ทุกอย่างมันดูโอเคขึ้นมากๆค่ะ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะแพทมีการตรวจที่นี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภูมิแพ้อาหารแฝงนะคะ รวมถึง urine organic นั่นเองค่ะ ตรวจไปเพื่ออะไรเพื่อดูว่าเราเนี่ยมีค่าจุลินทรีย์หรือว่าเชื้อรายีสต์หรือแบคทีเรียที่มัน overgrowth หรือเปล่า รวมถึงสามารถตรวจได้ด้วยนะคะ ว่าเรามีโลหะหนักในร่างกาย หรือร่างกายเราเนี่ยไม่มีความสามารถในการขับสารพิษมากเพียงพอค่ะพอตรวจเสร็จแล้วค่ะ พบว่าร่างกายของแพทเนี่ยนะคะ ไม่สามารถที่จะขับของเสียออกได้ด้วยตัวเองค่ะ คุณหมอก็เลยแนะนำเป็นโปรแกรมตัว Liver Detox ค่ะ เพื่อช่วยให้ร่างกายของแพทเนี่ยนะคะ สามารถขับของเสียได้ดียิ่งขึ้นค่ะ รวมถึงถ้าใครนะคะที่มีปัญหาหลักๆเลยนะ อย่างของแพทเนี่ยถามว่าทำไมถึงเริ่มของการตรวจครั้งนี้ใช่ไหมคะ 1. แพทรู้สึกว่าแพทนอนหลับไม่สนิท ทานอะไรเนี่ยก็มีปัญหาท้องอืดท้องเฟ้อรวมถึงผิวพรรณที่มันเปลี่ยนไปจากเดิมมากๆค่ะ ซึ่งถ้าใครนะคะรู้สึกเหมือนแพทแนะนำให้มาปรึกษาที่ V Precision Clinic ค่ะ